สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สนใจแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สอง สี่ เริ่มต้นกันที่เอริกเทนฮากนายใหญ่ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกล่าวอย่างพอใจหลังชัยชนะเหนือนอตติงแฮมฟอเรสต์ สามศูนย์ พร้อมกับชื่นชมวอลเวกฮอสครับกองหน้าตัวใหม่ของทีมนับเป็นหนึ่งในการยิงประตูให้กับสโมสรได้แล้ว กองหน้ายืมตัววัย สามสิบ ปีรายนี้ย้ายมาเล่นให้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้ โดยไม่มีออปชั่นในการซื้อขาดแต่ใดๆยิงประตูแรกได้หลังจากที่ย้ายมาร่วมทัพเมื่อสองสัปดาห์ก่อน แล้วก็กรุยช่วยทางให้ปีศาจแดงนั้นเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศในฟุตบอลถ้วยเป็นครั้งแรกนับจากยูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับการยิงประตูแรกได้นั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับเขาครับความมั่นใจของเขาในการยิงประตูเขาทำงานได้ดีในส่วนของเขาตั้งแต่เกมกับคริสตัลพาเลซและอาร์เซนอลทางการ pressing การเคลื่อนที่อย่างมีเป้าหมายประตูที่เกิดขึ้นในเกมกับคริสตัลพาเลซเขามีส่วนร่วมในการเคลื่อนที่ของเขาประตูที่มาคาเรตฟอร์ดที่ยิงได้ให้กับอาร์เซนอลเขาก็ดึงกองหลังบางส่วนเพื่อเปิดทางแต่สุดท้ายครับกองหน้าก็ต้องการยิงประตูให้ได้ถ้ายิงไม่ได้พวกเขาก็ไม่มีความสุขครับเอาละครับนี่การเด็กข่าวสารของปีศาจแดงครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ